โอ๊ย โอ๊ย เจ็บ โอ๊ย เจ็บ โอ๊ย อะไรวะเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย
นี่เธอยืนได้แล้วเหรอ
โอ๊ย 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 ถึงฉันจะพิการอะ แต่ฉันก็ไม่ได้อยากเป็นภาระของใครนะ ฉันเลยพยายามลองหัดเดินดูอะ แต่ก็เดินไม่ได้สักที
เธอควรจะหัดเดินตอนที่มีคนอยู่ด้วยนะ จะได้ไม่เกิดอันตราย นี่บิว เธออยู่คนเดียวอ่ะคงจะเหงามากเลยสิท่า งั้นฉันจะพาเธอไปดูรอบๆบ้านนะ เพราะพอเธอแต่งงานกับพี่โมเดลแล้วเนี่ย เธอก็จะต้องย้ายมาอยู่ที่นี่
ขอบใจมากนะคิม
นี่เธอรู้ไหม น้องสาวฉันกับพี่โมเดลเนี่ยเขารักกันมาก พวกเขารักกันตั้งแต่สมัยเรียนจนได้แต่งงานกัน แต่ก็โชคร้ายอ่ะที่น้องสาวฉันอายุสั้น โดนขโมยขึ้นบ้านแทงจนเสียชีวิต
ค่ะ ฉันเสียใจด้วยนะคะ
มันทำให้พี่โมเดลเสียใจมาก เอาแต่กินเหล้าจนขับรถชนเธอ ฉันต้องขอโทษแทนพี่โมเดลด้วยนะ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเป็นเลขาของเขามานาน ฉันรู้จักเขาดี แต่ที่ฉันเสียใจอ่ะ คือเขากลับต้องเป็นคนมาดูแลฉัน แทนที่ฉันจะได้ดูแลเขา เพราะว่าฉันพิการเดินไม่ได้อ่ะ
เธออย่าคิดมากสิ เธอกำลังจะได้เป็นเจ้าสาวของพี่โมเดลแล้วนะ เธอควรจะมีความสุขสิบิว
แต่ว่าเขาไม่ได้รักฉันค่ะ เขาสงสารฉัน ฉันรู้ดีว่าฉันไม่มีทางที่จะมาแทนที่เมียเก่าของเขาได้
รู้ตัวเหมือนกันเหรอ ว่าแกไม่มีวันแทนที่น้องสาวฉันได้
คิม
แกคงคิดว่าแกฉลาดที่หลอกคนอื่นได้ แต่ขอโทษนะ แกไม่มีวันหลอกฉันได้
แกพูดอะไรของแก
หยุดโกหกสักที ฉันรู้ว่าแกเป็นคนวางแผนฆ่าน้องสาวฉัน นางบิว วันนี้แหละคือวันตายของแก
เฮ้ยเฮ้ย นางคิมแกจะทำอะไรของแกเนี่ยหยุดเดี๋ยวนี้นะฉันบอกว่าให้หยุดไง นางคิมนางบ้านี่แกคิดจะฆ่าฉันเหรอ นี่ โมเดล
บิว บิว นี่คุณไม่ได้พิการเหรอ
มันไม่ได้พิการหรอกค่ะ มันแกล้งพิการเพื่อจับพี่
ฮะ อะไรนะ
แกเอาเงินนี่ไปแล้วก็อย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีก
โอ้โหคุณนาย จะได้แต่งงานกับเศรษฐีอยู่แล้วทำไมงกจังอ่ะให้เงินผมแค่เนี้ย
อย่ามาพูดมากนะ
โถคุณนายผมอุตส่าห์เสี่ยงชีวิตไปปล้นบ้านนางเมียเก่าและแทงมันตาย คุณนายก็ควรให้ตังค์ผมเพิ่มบ้างสิ
เออก็ได้ โอ้ย เอาไปสิแล้วก็รีบไปใส่หัวของแกไปได้แล้วเร็วๆ แผนต่อไปแกล้งเดินให้คุณโมเดลขับรถชน แล้วจากนั้นก็แกล้งพิการทำให้คุณโมเดลมาดูแลเรา หลังจากนั้น ก็ทำให้คุณโมเดลเนี่ย หลงรักเราจนเขาขอเราแต่งงาน
คิม ที่คิมพูดมา เรื่องจริงใช่ไหมบิว
เดลคะ ก็ บิวรักเดลนี่คะ แต่ เดลไม่เคยเห็นบิวในสายตาเลยอะในสายตาของเดลก็มีแต่เมียเดลเท่านั้นอะ
คุณเป็นเลวที่สุดอะ
ฉันเลวตรงไหนอะ ฉันก็แค่รักคุณอะ เฮ้ย แกตายแล้วไม่ใช่เหรอแกมาทำไมอะ ออกไปออกไปอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกไปออกไป
อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา เดี๋ยวช่วยฉันด้วยค่ะฉันขยับตัวไม่ได้เลยอะ
บิว บิว
เร็ว โอ๊ย เร็วค่ะช่วยฉันด้วยค่ะฉันขยับตัวไม่ได้อะ
สมน้ำหน้าอยากพิการดีนักทีนี้แหละแกก็ได้พิการสมใจละ
คุณทำกรรมกับเมียผมไว้อะ คุณก็รับกรรมที่คุณทำไว้เถอะ
ไม่นะ โอ๊ยไม่นะไม่นะไม่นะ
เป็นไง ได้มาไหม
ได้มาแล้วพี่
ไหนดูดิ โห มันต้องอย่างนี้สิวะ ถึงจะเป็นน้องพี่อ่ะ
ก่อนอื่นนะ จ่ายตังค์ผู้ชายมาก่อนเจ๊
เออ รู้แล้วนะ ทวงจริงเลย เอาไป คนละ500
ขอบคุณครับเจ๊ ถ้ามีงานเมื่อไหร่เรียกใช้พวกผมได้ตลอด
เออ
ไปพวกเรา
เออพี่ เราจะเอายังไงกับไอ้ขาหมูนี่ดีอะ
อืม อย่างแรกเลยนะ เราต้องแกะสูตรจากขาหมูหม้อนี้ก่อน ว่าทำไมมันถึงได้อร่อยขนาดนั้น แล้วที่เหลือเนี่ยก็แบ่งใส่กล่อง แล้วก็แจกลูกค้า ถือว่าเป็นการโปรโมทร้านไปในตัวไง
จัดไปพี่
โอ้ย
โอ้ย
โคตรน่ากินเลยว่ะ ชิมเลยดีกว่า เอาไหม
เห็นพี่ผมก็อร่อยแล้ว
เฮ้ย
อะไรจ้ะป้า
หม้อขาหมูหายไปไหนก็ไม่รู้
ฮะ
จะทำยังไงดีเนี่ยถ้าจะต้มใหม่ก็ไม่ทันแน่ๆเลย
มันจะเป็นไปได้ยังไงป้าหม้อขาหมูอะตั้งเบลเลอร์
ก็นั่นน่ะสิ
หรือว่า จะมีคนขโมยไป
เอ็งจะบ้าเหรอใครมันจะมาขโมยหม้อขาหมูคนอื่น
ป้าจำสองคนพี่น้องที่มากินข้าวขาหมูเมื่อวานกับพวกเราได้ไหมที่มาถามสูตรข้าวขาหมูกับป้าน่ะ
เออ จำได้แล้ว
อร่อย
สมคำที่เขาล่ำลือจริงๆด้วยอ่ะ
ไม่เสียแรงเลยที่อุตส่าห์มากินน่ะ
ป้าจ๊ะข้าวขาหมูเนี่ยป้าเป็นคนทำเองเหรอจ๊ะ
ใช่จ้ะ
หูย ป้าทำยังไงอ่ะขาหมูป้าถึงได้อร่อยขนาดนี้อ่ะ ป้าบอกสูตรฉันหน่อยสิจ๊ะ
บอกไม่ได้มันเป็นสูตรลับ
โอ้ป้างกอะแค่สูตรอาหารเอง
ใช่ป้า ตายไปอ่ะป้าก็เอาไปไม่ได้สักหน่อย
นะป้านะบอกฉันหน่อยนะนี่ ฉันให้1,000เลย นะ
นะป้าแค่พูดออกมาดอกพิกุลมันไม่ร่วงออกจากปากป้าหรอก
นี่คุณลูกค้าคะ
ถ้าป้าจะบอกน่ะ พวกเองสองคนน่ะต้องจ่ายป้ามาก่อน1 ล้านบาทจ้ะ
ฮะ
ฮะ
1 ล้าน
1 ล้าน โหป้าใครจ่ายก็บ้าแล้วแค่สูตรข้าวขาหมูเองบอกฟรีๆไม่ได้ไง
นะป้านะถือว่าทำบุญให้กับพวกฉันสองคนน่ะเอาไปต่อยอดทำมาหากินนะจ๊ะป้า
ถ้าไม่จ่ายก็ไม่บอก ไปเบส
มันก็น่าสงสัยนะป้า เพราะก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยมีคนมาถามสูตรข้าวขาหมู แล้วข้าวขาหมูอ่ะก็ไม่เคยโดนขโมยไปด้วย
มันก็น่าคิดนะ แต่เราก็ไม่มีหลักฐานว่าสองพี่น้องน่ะมันขโมยไปอยู่ดีแล
เอาป้า วันนี้ไม่ขายข้าวขาหมูเหรอทำไมยังไม่เห็นตั้งร้านอ่ะ
วันนี้ป้าคงต้องปิด1 วันน่ะขอโทษด้วยนะที่ไม่มีข้าวขาหมูขายให้เอง
ไม่เป็นไรหรอกป้า ฉันได้ข้าวขาหมูแจกฟรีมาพอดี เจ้าเนี้ยอร่อยไม่แพ้ของป้าเลยนะ รสชาติเนี่ยเหมือนกันเดะอย่างกับร้านเดียวกันเลย
ร้านไหนเหรอพี่
เขาเพิ่งมาเปิดร้านใหม่น่ะ เป็นสองพี่น้องชายหญิง เออยังไม่ได้ขายจริงจังเลย เหมือนแค่มาแจกข้าวขาหมูเพื่อโปรโมทร้านเฉยๆน่ะ
พ่อหนุ่ม จะว่าอะไรไหมถ้าป้าจะขอชิมข้าวขาหมูหน่อยอะ
เออได้สิจ๊ะป้า ป้าแถมขาหมูฉันทุกวันอย่างเงี้ย แค่เนี้ยฉันให้ป้าชิมได้อยู่แล้ว
อือหือ นี่มันข้าวขาหมูของป้าชัด
พ่อหนุ่ม ร้านสองพี่น้องเนี่ยเขาอยู่ตรงไหน สองคนนั่นจริงๆด้วย เบสรีบเอามือถือขึ้นมาถ่ายคลิปมาเร็วเข้า
วันพรุ่งนี้เนี่ยเปิดร้านแล้วนะครับ อย่าลืมแวะกันมานะครับ นี่เป็นไงบ้าง
ยังไม่ได้เลยว่ะ ฉันยืนแกะสูตรมา2 ชั่วโมงแล้ว กินขาหมูจนจะอ้วกอยู่แล้วเนี่ย ยังแกะไม่ได้เลยอะ
มันยากขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ปกติเนี่ย ถ้าเป็นสูตรทั่วไป ป่านเนี้ยฉันต้องแกะได้แล้ว แต่ของยายป้าเนี่ย ฉันว่านะยายป้ามันต้องใส่วัตถุดิบลับอะไรบางอย่างปรุงลงไปในน้ำซุปแน่ๆเลยอะ มันถึงได้หอมหวานนัวกลมกล่อมแบบเนี้ย แต่ฉันคิดยังไงฉันก็คิดไม่ออกอะว่ามันคืออะไรอะ
โหพี่ ถ้าพี่คิดไม่ออกเนี่ยแย่เลยนะ ฉันบอกลูกค้าไปแล้วด้วยว่าวันพรุ่งนี้เปิดร้านแล้ว
นั่นดิ เอาแบบนี้ไหมฉันว่านะเราไปแอบดูที่ร้านยายป้านั่นดีกว่าเผื่อจะเห็นตอนที่ยายป้าเนี่ยมันปรุงน้ำซุปไง
เออดีเหมือนกันเลยพี่ เราจะได้รู้ว่ามันใส่อะไรลงไปบ้าง <laughs> จะได้ไม่ต้องมานั่งคาดเดาให้เสียเวลา
เออถ้างั้นไป
เรารีบกลับร้านกันเถอะ ป้านึกออกแล้วว่าเราจะเอาคืนสองคนนั้นยังไง
ขอใส่เสื้อก่อน
ไปไปเร็ว
ไปไปไป
ไปไปไป
วันนี้เราทำขาหมูหายไปหนึ่งหม้อ เพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มต้นทำใหม่ เริ่มจากน้ำก่อน แล้วใส่เครื่องเทศ กระเทียม โป๊ยกั๊ก ข่าแก่ พริกไทย ลงไป
จ้าป้า
ต่อไปอ่ะสูตรลับของป้าน่ะเอาน้ำตาล1 กิโลเทลงไปเลย นั่นแหละ แล้วก็เอาเกลือครึ่งกิโลเทลงไปเลยเทให้หมดเลย นั่นละ <laughs> แล้วก็เอาน้ำมะขามเปียก1 ลิตรเนี่ยเทลงไปให้หมดเลย นั่นละ นี่แหละอร่อยแน่ๆ คนให้เข้ากัน
ใส่เยอะขนาดนี้มันจะกินได้เหรอป้า
เอ็งอย่าไปรู้อะไร นี่แหละสูตรลับของป้าที่ทำให้ขาหมูป้านะอร่อยแล้วก็ขายดี
น้ำมะขามเปียก1 ลิตร น้ำตาลทราย1 โลเกลือครึ่งโล ที่แท้สูตรลับของยายป้าเนี่ยก็เป็นแบบนี้นี่เอง เฮ้ยเบพี่ว่านะเรารีบกลับไปปรุงดูดีกว่า ไปแล้วป้า
เล่นกับใครไม่เล่นรู้จักฉันน้อยไปแล้ว
ไอเบลองชิมสิวะ
ได้พี่
พี่โอ้ย ทำไมรสชาติเป็นแบบนี้วะนะพี่ทำผิดสูตรปะเนี่ย
อะไรวะ เอ้ย อะไรวะเนี่ย ทำไมเป็นแบบนี้วะ ผิดสูตรเหรอ ฉันว่าฉันก็ทำตามสูตรทุกอย่างนะเว้ย
ทำตามสูตรแล้วทำไมรสชาติมันห่วยอย่างเงี้ยพี่ เนี่ยรสชาติอะต่างกับของป้าราวฟ้ากับเหวเลยนะพี่
เฮ้ย หรือว่าฉันใส่น้ำมะขามเปียกน้อยไปวะ ไอเบ ช่วยชิมหน่อยดิวะ ฉันใส่อะไรพลาดไปปะวะ เอาชิม
เจ๊งเจ๊งแบบนี้เจ๊ง
โอ๊ย อะไรวะ ก็ทำตามสูตรทุกอย่างนี่หว่า แล้วทำไมมันถึงยังไม่เหมือนอีกวะเนี่ย
แบบนี้นะมีหวังลูกค้าเนี่ยแห่ไปกินร้านป้าเหมือนเดิมแน่เลย
เป็นไง สูตรข้าวขาหมูของป้า อร่อยสมใจกับที่พวกเองอยากได้ไหมล่ะ
ของบางอย่างอ่ะจะลอกเลียนแบบกันได้ แต่ว่าลอกยังไงอ่ะก็ไม่เหมือนต้นฉบับหรอกนะ
นี่ อย่าบอกนะ ว่าพวกแกเนี่ย จงใจให้สูตรข้าวขาหมูปลอมกับพวกเราเหรอ
<laughs> อย่าเรียกว่าให้เลยข้าสองคนน่ะก็ทำขาหมูกันอยู่ดีๆ พวกเองสองคนแอบเข้าไปขโมยสูตรเองไม่ใช่เหรอ
อีป้า นี่แกเอาคืนฉันเหรอ ฮะ ที่ฉันเนี่ยขโมยขาหมูมา
<laughs> ยอมรับละสิ ว่าเองสองคนน่ะไปขโมยหม้อขาหมูข้ามาเพื่อแกะสูตรน่ะ
นี่ป้าแล้วไงวะป้าเนี่ยมีหลักฐานเหรอว่าฉันขโมยฮะ
หลักฐานอะตอนแรกก็ไม่มีหรอก แต่ว่าตอนนี้ มีละ
เฮ้ย สวยแล้วพี่มันอัดคลิปตอนที่เราสารภาพอ่ะ
โถ่ยจะไปรู้ได้ไงวะ
ข้าจะให้โอกาสแกสองคน ไปมอบตัวที่โรงพักซะ โทษหนักจะได้กลายเป็นเบา ถ้าเองไม่ทำและหนีความผิด โทษมันอาจจะหนักกว่าเดิมก็ได้ เข้าใจไหม ไปเบสเรากลับ
เอาไงดีพี่
เอาไงอะวะ ก็ไปมอบตัวดิ
พี่
อะไร
คือตอนนี้ขาหมูพี่เล่นผมแล้วแหละ
เอ้ยแต่ว่าก่อนไปมอบตัวเนี่ย ฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะเว้ยไม่ไหวแล้วไอ้เบ้
ฉันก่อนฉันก่อน
โชคดีนะป้าที่สองคนนั้นน่ะสำนึกผิดแล้วก็ยอมไปมอบตัวที่โรงพักอ่ะทีแรกอ่ะฉันนึกว่าสองคนนั้นจะหนีไปแล้วซะอีก
สงสัยคงจะกลัวโทษหนักละสิ แต่ก็ดีแล้วล่ะ เรื่องมันจบง่ายๆแบบนี้ก็ดีแล้วล่ะ เบสเบสมานี่หน่อยสิ
มีอะไรเหรอจ๊ะป้า
เอ็งไม่อยากรู้เหรอว่าสูตรลับข้าวขาหมูของป้าน่ะคืออะไร
อืมฉันไม่อยากรู้หรอกฉันไม่มีเงิน1 ล้านมาจ่ายป้านะ
หืม สำหรับคนดีๆ คนซื่อสัตย์อย่างเองอ่ะ ป้าไม่คิดเงินสักบาทหนึ่ง
จริงเหรอจ๊ะป้า ว่าแต่ป้าจะบอกฉันทำไมเหรอจ๊ะ
ป้าน่ะแก่แล้ว ลูกหลานก็ไม่มี ถ้าเองได้รู้สูตรลับข้าวขาหมูของป้าน่ะ เองจะได้เอาไปต่อยอด แล้วก็เอาไปตั้งต้นชีวิตได้
ขอบคุณนะจ๊ะป้าทั้งที่ฉันไม่ใช่ลูกหลานของป้าแท้
พร้อมหรือยัง
ๆพร้อมแล้วจ้ะ
นี่จ้ะ
หุย ผงโอวัลตินเหรอจ๊ะป้าจริงดิ
จริงสิ ไม่เชื่อก็ลองทำดู